สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rayong Longyoung Channel ค่ะ กับรายการวัฒนธรรมคิสและวันนี้ค่ะ เจี๊ยบอัญชลีพรค่ะ รับหน้าที่นะคะในการผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรายการที่เกี่ยวกับทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กๆค่ะ ของวัฒนธรรมคิสเรา ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะคะ ถ้าทุกท่านได้ติดตามดูนะคะ เราได้พาไปชมการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ และวันนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนสมคิดวิทยาค่ะทุกท่าน แค่เห็นแค่ฉากเบื้องหลังตรงนี้ก็รู้แล้วนะคะ ว่าสวยงามน่ารักนะคะ และมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก เป็นวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายที่ดีมากๆของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง แต่วันนี้ค่ะเจี๊ยบไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะทุกท่าน เจี๊ยบยังมีพี่ๆสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะ ที่จะมาพากันไปดูว่า เอ๊ะ โรงเรียนนี้เขาทำอะไรกันบ้าง จะมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ว่าไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะ วันนี้มากันเป็นทีมค่ะ พี่ๆสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองวันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนสมคิดวิทยาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีค่ะ
มีทั้งพี่นีนะคะ พี่อ้อยแล้วก็พี่เล็กนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับโรงเรียนสมคิดวิทยา และการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเครือข่ายที่เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายที่เยี่ยมเลยใช่ไหมคะพี่นี
ใช่ค่ะ
ค่ะโรงเรียนสมคิด
โรงเรียนสมคิดวิทยานะคะ เป็นโรงเรียนสังกัดการศึกษาเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเน้นคุณภาพด้านการเรียนการสอนแล้วในด้านกิจกรรม ก็ยังโดดเด่นอีกด้วยค่ะน้องเจี๊ยบ
ค่ะก็ปกติแล้วเขาก็เป็นเครือข่ายของเราที่เรามักจะเชิญเขาไปออกงานของเราอยู่แล้วที่เด่นๆเลย่ก็คือคงจะเป็นเรื่องของการแสดงโขนใช่ไหมคะพี่นี
ใช ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเอ่อเท่าที่ได้ยินมาก็คือว่าโรงเรียนของสมคิดวิทยาเนี่ยเขาจะมีห้องที่เก็บตัวละครโขนใช่ไหมคะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ เป็นห้องสำหรับเก็บตัวละครโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะซึ่งโขนเนี่ยสำหรับงานของวัฒนธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญและก็มีคุณค่ามากๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้มีพามาชมแค่ห้องที่เก็บตัวละครตัวโขนอย่างเดียวนะคะเรายังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของโรงเรียนสมคิดวิทยาที่ออกสู่สายตาของจังหวัดระยอง หรือออกไปสู่ทั่วโลกเยอะแยะมากมาย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
大家好，我叫ณัฐพร ก้องสนอ小学五年级的学生。今天我们为大家准备一段准备一段西皮斯努战骆驼的恐惧，内容讲述骆驼的任务是为众神仙洗脚的一名小僧。每当神仙到刚人波起风，觐见师婆时，都会欺负骆驼经常摸打他的头，所以骆驼头上的头发都脱光了。骆驼怀恨在心，于是到师婆面前说自己所做的任务也已经很久了，未曾得到过奖赏，请求得到法力无边的神智，子随随就是师婆是他所求。请大家欣赏这段有趣的故事，谢谢。
Good evening, ladies and gentlemen. Somkid Vitaya School is proud to present Ramayana, the episode Vishnu Killed Nontok. We hope you enjoy our show. Nontok stayed at the base of the stairway at Mount Kailash. His duty was to wash the feet of angels and gods who came to visit Phra Siva. The angels always mocked him, doing things such as parting his head, pulling out his hair until his head was bald. So he asked for the diamond finger from Phra Siva. If it was pointed at anyone, they would die. Later, Nontok killed many angels and gods. Phra Siva was very angry. So Phra Siva ordered Vishnu to kill Nontok. What will happen next? Let's see together.
สวัสดีค่ะ ลำดับต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์ ฝึกซ้อมโดยคุณครูทิพย์ตระกูลสะดวกดี อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรศศิธรสุขสิริ กล่าวถึงอสุรนนทุกข์ ผู้มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้าที่จะไปเข้าเฝ้าพระอิศวรบนเขาไกรลาศ แต่ถูกเหล่าเทวดานางฟ้ากลั่นแกล้งต่างๆ นานา จึงทำให้เกิดความคับแค้นใจยิ่งนัก นนทุกข์จึงขอทูลนิ้วเพชรจากพระอิศวร แต่ทว่าเมื่อพระอิศวรประทานนิ้วเพชรให้แก่นนทุกข์แล้วนั้น นนทุกข์กลับใช้นิ้วเพชรสังหารเหล่าเทวดานางฟ้าจนสิ้น ความทราบถึงพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงแปลงกายมาเป็นสตรี มาทำให้นนทุกข์หลงไหล เรื่องราวจะสนุกสนานเข้มข้นจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนนทุกสุดหล่อของเราหน่อยนะคะ เด็กชายพีรวัตรสงเคราะห์ธรรมค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดจดจำได้นะคะ ก็คือหนุมานน้อยของครูตูนนั่นเองนะคะ นนทุกนี่ฝึกนาฏศิลป์ชั้นสูงโขนมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลกันเลยทีเดียวนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเหล่าเทวดานางฟ้าของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ เด็กๆยิ้มหวานๆหน่อยนะลูก จ้า จ้า ขณะนี้นะคะเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะก็ร่ายรำเดินทางขึ้นเฝ้าพระอิศวรนะคะ โดยมีนนทุกนะคะอสุรนนทุกคอยล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่จะขึ้นเฝ้า พระอิศวรอย่างเขาไกรลาศนะคะ การแสดงโขนนะคะถือเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนสมคิดวิทยาด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะที่มีความประสงค์จะให้บุตรหลานของท่านนะคะ มีความสามารถพิเศษในด้านการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมฝึกการแสดงนาฏศิลป์ไทยได้กับทางโรงเรียนสมคิดวิทยาค่ะ เทวดานางฟ้าจ๋ายิ้มหวานๆเลยลูก ในช่วงนี้นะคะเหล่าเทวดานางฟ้าก็เริ่มที่จะกลั่นแกล้งนนทุกข์แล้วนะคะ นนทุกข์เองก็โดนถอนผมบ้างโดนทุบโดนตีบ้างจนถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะคะผมที่ศีรษะไม่มีเหลือแล้ว <laughs> น่าสงสารจังเลยนะคะใครสงสารมอบรางวัลนนทุกข์ได้นะคะ นนทุกข์เป็นเด็กดีค่ะไม่ดื้อนะคะ นะคะในครั้งนี้ก็พากันลุมกลั่นแกล้งนนทุกข์เลยนะคะ โอ้ยน่าสงสารนนทุกข์จังเลย นะคะนนทุกข์ไปเห็นตัวเองในอ่างน้ำล้างเท้าก็ตกใจนะคะโศกเศร้าเสียใจใหญ่เลย นะคะ ก็เลยคิดว่าจะเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อทูลขอพรวิเศษนะคะโดยทูลขอนิ้วเพชรแด่พระอิศวรเรื่องราวจะเป็นยังไงท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กชายพุทธิพงษ์โวหารลึกนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งค่ะนะพี่แบงค์สุดหล่อนะคะวันนี้รับบทเป็นพระอิศวรนะคะ เป็นขวัญใจน้องๆเลยทีเดียว รูปหล่อพ่อรวยยิ้มสวยอีกต่างหาก นนทุกสะอื้นเยอะๆลูก
ข้าแต่พระเทพเมื่อ พระบิดรลูกนี้ทุกร้อน เป็นมหัน คำเช้ารับใช้ แก่เทวันเขาพากันรังแก ไม่ปราณีเพราะลูกนี้บุญน้อย จึงได้ฤทธิ์ ต้องโจรจิต เจ็บอุรา หน้าบัดสี ขอประทานพระเมตตา พระบารมี แก่ข้า บทสี นี้สักครั้ง ขอแต่ให้ ดัชนี นี้เป็นเพชร สำเร็จ ฤทธิไกร ดังใจหวัง ชี้ใคร ให้มวย มรณัง ขอให้สมดัง เออ เออ ต่างอุรา
ค่ะด้วยความสงสารนะคะว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอพระอิศวรจึงประทานพรที่นนทุกขอนะคะประทานนิ้วเพชรให้ตามที่นนทุกได้ขอเอาไว้นะคะ นนทุกดีใจมากเลยนะคะตอนนี้ได้นิ้วเพชรแล้ว อ่ะโชว์ลีลาหน่อยเร็ว ตอนนี้นะคะยิ้มพยองเลยค่ะมีฤทธิ์เดชแล้วนะคะ นนทุกบอกว่ามีของดีแล้วเดี๋ยวถ้ามากลั่นแกล้งเราอีกเจอดีกันแน่นอน นะคะ เช่นเดิมค่ะเหล่านางฟ้าเทวดาที่เตรียมจะขึ้นเฝ้าพระอิศวรเหมือนทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเทวดานางฟ้านั้นยังไม่ทราบว่าตอนนี้นนทุกได้รับพรพิเศษมานะคะ ตอนนี้พากันซุบซิบนินทาอย่าเลยเอ๊ะทำไมวันนี้นนทุกท่าทางแปลกไปนะคะ นนทุกบอกว่าอย่ามาแกล้งนะ โดนดีแน่ อ่า นะคะโดนลิดนิ้วเพชรไปหนึ่งคู่แล้วค่ะ นะคะนนทุกได้นิ้วเพชรแล้วนั้นก็นำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะสังหารเหล่านางฟ้าเทวดาจนสิ้นเลยนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามชมค่ะ ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะคะพบกับขวัญใจของเราค่ะเด็กชายชุติเทพรื่นเริงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะน้องเบสของเรานั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพระนารายณ์น้อยของเราด้วยนะคะ พระรามของเรานั่นเองนะคะ ปีนี้รับบทเป็นพระนารายณ์ค่ะ น้องเบสยิ้มหวานๆเลยนะคะตอนนี้ ตากล้องกำลังจับตาถ่ายรูปพระนารายณ์สุดหล่อใหญ่แล้วนะคะ
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น องค์พระ นารายณ์เอ่ยเป็นใหญ่ มา ถึง เอ่ยเชิงบรรพต เอ่ยด้วยทันใด ทรงรายเวทนะ แปลงไป เอ่ยเป็นยุพิน
ค่ะความทราบถึงพระนารายณ์นะคะจึงคิดอุบายที่จะไปลวงล่อนนทุกนะคะเพื่อ กำจัดนนทุกที่ตอนนี้ฮึกเหิมในอิทธิฤทธิ์ที่ตัวเองได้รับใหญ่แล้วนะคะโดยคิดแผนที่ว่าจะแปลงกายเป็นสตรีนะคะทำให้นนทุกหลงไหลนะคะ ในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนานาค่ะเด็กหญิงอัญรินทร์จิรเลิศพันธ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ วันนี้สง่างามมากๆเลยนะคะรับบทเป็นนางนารายณ์แปลงค่ะ ในช่วงนี้นะคะพบกับการร่ายรำในช่วงของเพลงเร็วนะคะนางนารายณ์แปลงกำลังร่ายรำเพื่อยั่วยวนให้กับนนทุกได้เห็นแล้วเกิดความหลงไหลนะคะหลงรักในตัวของนางนารายณ์แปลงส่วนอุบายในขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมรอติดตามชมนะคะ ทันใดนั้นเองนนทุกก็ได้ เห็นสตรีแปลงนะคะเห็นนางแปลงของเราเกิดความหลงรักเข้าแล้วนะคะนนทุกอายหน่อยลูกนนทุกอายหน่อยลูกโอ้นนทุกขี้อายซะด้วยหัวล้านขี้อายจังเลยนนทุกรอรางวัลอยู่นะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดให้รางวัลยักษ์ขี้อายหน่อยได้ไหมคะ นนทุกฝากอ้อนรางวัลด้วยค่ะวันนี้ บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพิซซ่าเด็กโขนด้วยนะคะ โอ้โหตอนนี้ เอ๊ะเจ้าชู้ติดใครเนาะนนทุกเนี่ยเนาะ ป้อสาวใหญ่เลยนางนารายณ์ก็อายนะคะแกล้งค่ะนางนารายณ์แกล้งอาย นางนารายณ์บอกว่า ขอเชิญนะคะขอเชิญให้ท่านเนี่ย มาร่ายรำตามเรา นะคะร่ายรำให้สวยงาม นะคะแล้วเราจะยอมเป็นคู่ของท่านด้วยนนทุกเชื่อไหมคะเชื่อ <laughs> นนทุกรำได้ไหมคะ รำได้รำสวยไหมคะนนทุก รำสวยด้วยค่ะ
เทพพนม ปฐม
เอาลำสวยทำไมนะความตั้งใจหน่อยค่ะนนทุกตั้งใจหน่อยค่ะ ตัวอ้วนนะคะกระดกขาไม่ไหว เอานนทุกตั้งใจหน่อยค่ะ
อด ซอย มาลา
ต่อจากการแสดงโขนนะคะก็จะเป็นการประกวดธิดาฟ้าแดงแล้วนะคะซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับดอกไม้นะคะที่ใช้ในการนับคะแนนของธิดาฟ้าแดงนั้นนะคะจะเป็นดอกไม้และของที่ระลึกที่จำหน่ายโดยทางโรงเรียนเท่านั้นนะคะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะร่วมสนับสนุนเป็นทุนการศึกษานะคะแล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เรียบ
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ปกครองเจ้าของรถทะเบียนกทหกเจ็ดเจ็ดสี่ระยองนะคะขอความกรุณาขยับรถด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
นนทุกข์ ก็รำตาม ด้วยความ
นนทุกหลงเชื่อนะคะตอนนี้ก็ร่ายรำตามนางนารายณ์แปลงนะคะตามตำราของนาฏศิลป์ไทยบอกว่า เมื่อถึงท่านาคาม้วนหางนะคะ
ก็ชี้ตรงพราวพรันเอ่ย
นนทุกนั้นหลงกลชี้ขาของตัวเองล้มลงแล้วนะคะ นางนารายณ์แปลงก็แปลงร่างกลับกลายเป็นพระนารายณ์ดังเดิมนะคะ นนทุกเห็นเช่นนั้นก็โกรธนะคะว่าพระนารายณ์นั้นใช้อุบายหลอกล่อตัวเอง
แม่เจ้านนทุกข์ช่างหยาบใหญ่ไม่เจียมตัว พอมีฤทธิ์คิดทำชั่วประพฤติผ่าน ใช้นิ้วเพชรเที่ยวสังหารเหล่าเทเวศเทพอนง สมควรที่จะปลิดปลงเพราะหลงอำนาจ แม้ว่าเจ้ายังอาฆาตชาติหน้าจงไปเกิด ถือกำเนิดเป็นจอมอสุรศักดิ์ มีสิบพักยี่สิบกรขจรฤทธิรุต เราจะอวตารเป็นมนุษย์ ไปเข็นฆ่า เจ้าจงจำคำสัญญาให้จงดี ตรัสพลางส่งตรีสังหารพลานกุมพัน
นนทุกข์ก็ไปจุติเป็นทศกัณฐ์ อสุรี
นะคะพระนารายณ์บอกว่าตนนั้นนะคะจะไป อวตารเป็นพระรามนะคะเพื่อตามสังหารนนทุกข์ซึ่งจะไปเกิดเป็นท้าวทศกัณฐ์ยักษ์เจ้าเมืองลงกานะคะ ให้นนทุกข์นั้นมีถึงสิบหน้ายี่สิบมือนะคะแล้วก็จะตามสังหารให้สิ้นในทุกๆชาติไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดนารายณ์ปราบนนทุกข์จากโรงเรียนสมคิดวิทยาค่ะ